สวัสดีครับ โชคจำปาฟาร์มครับ วันนี้พามาดูการให้ปุ๋ยวิธีให้ปุ๋ย แบบ ประหยัดแต่คุ้มค่าครับ เนื่องจากราคาแพงครับปุ๋ย ต้นต้นทุนการผลิตอ้อยสูงชาวไร่ลำบาก เราเปลี่ยนวิธีการครับ วิธีการก็คือ ใช้รถดับเพลิงครับ ใช้รถดับเพลิง ดูดน้ำจากบ่อ ฟาร์มหมูครับน้ำขี้หมูง่ายๆ ใส่เลยครับวิธีนี้เลย มีจุลินทรีย์ ที่เป็นอาหารของพืช ได้รับทางใบด้วยแล้วก็บำรุงดินไปด้วยครับ ตกถึงพื้นดินก็ปรับโครงสร้างดิน โดยเฉพาะดินที่เป็นกรดเหมาะครับ หายเลย วิธีการใหม่ครับ เพื่อความอยู่รอดของชาวไร่ ถึงแม้ว่าราคาอ้อยจะสูงแต่ต้นทุนการผลิตก็สูงตามไปด้วยโดยเฉพาะราคาปุ๋ย เนื่องจากรัฐบาลปล่อยให้มีการขึ้นราคาปุ๋ย แล้วก็เก็บภาษีปุ๋ย เดือดร้อนชาวไร่ ชาวไร่หันมาใช้วิธีนี้ดีกว่า ครับ นี่เป็นวิธีการที่ไร่โชคจำปาเราทำครับ